วันนี้พี่จิตร Kinnkann65 พามากินข้าวที่บ้านริมน้ำพอเดินเข้าไปในร้านให้ feel เหมือนกับไปกินข้าวที่บ้านปู่ย่าตายายเลย เมนูที่พี่จิตรเลือกมาวันนี้บอกเลยว่าเด็ดๆทุกเมนูใครที่มองหาร้านอาหารที่จะพาครอบครัวไปทานแนะนำที่นี่เลยนะ แนะนำให้จองโต๊ะเข้ามาก่อนนะ เมนูแรกพี่จิตรจัดมาเป็นผัดแม่สายบัวลอเกอร์
เมนูนี้เป็นของว่างจางวางบอกเลยว่าฟิน
ตัวน้ำที่ราดให้ feel เหมือนเป็นกะทิมีความถั่วๆหน่อยๆอะทุกคนเมนูนี้เด็กทานได้ผู้ใหญ่ทานดีกุ้งกระเบื้องหลังคาโบสถ์แผ่นใหญ่มากเมนูที่ครอบครัวพี่จิตรชอบมากมาทีไรก็ต้องสั่งทุกทีเมี่ยงปลากระพงทอดทีเด็ดของที่นี่เลย
และ เป็น
อร่อยเด็ดตัวน้ำจิ้มไม่หวานมาก น้ำพริกอันเนี้ยพี่จิตรชอบมากเป็นน้ำพริกคู่ตุนาหงันเสิร์ฟมาพร้อมกับสตอนี่พี่จิตรได้กินไม่หยุดเลยทุกคนน้ำพริกแห้งๆมีความปลาร้าปลาร้าหน่อยๆแล้วก็ใส่พริกลูกโดดมากินกับข้าวผัดกากหมูนี่เข้ากันดีแบบสุดๆเหลืองปูไข่ยอดมะพร้าวต้องมาจัดที่นี่เลยนะเขาให้ไข่มาแบบจุกๆแบบนี้เลยเจ้มจนถึงเครื่องแกงไม่เหม็นคาวเลยนะ
เป็น แกง
กุ้งเผาเขามีให้เลือกหลายแบบสองตัวโลสามตัวโลพี่จิตรจัดสองตัวโลมาหัวกุ้งฉ่ำๆแบบนี้เลยน้ำจิ้มซีฟู้ดของเขานี่ทีเด็ดเหมือนกันนะเผ็ดแซ่บซี้ดถึงใจมากแล้วมารอบนี้ดีใจมากได้กินปูไข่ดองแล้วไข่ดองของที่